คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้ที่ผมจะพูดถึงจะมีการสปอยภาพในกองถ่าย และเสริมเรื่องราวใน comic ถ้าบางสิ่งที่ผมพูดไปมาดันตรง ก็อาจจะสปอยบางอย่างใน Born Again ก็เป็นได้ ส่วนต่อไปคือตัวละครทั้ง สิบสาม ตัว คนแรกคือชาลีคอกในบท Matt Murdock ทนายความตาบอดที่มีจิตใจดี มีคุณภาพและคุณธรรม ไม่รับเงินสินบนใดๆ แม้จะไม่ค่อยมีตังก็ตาม ดูจากรอยยิ้ม ท่าทางและนิสัยที่น่ารัก เขาจึงมีสาวๆเต็มไปหมด ถ้าหากนับจริงๆแล้ว เขาเปลี่ยนผู้หญิงมาแล้วมากกว่า ห้าหก คนเลยทีเดียว ซึ่งในยามราตรีเขาก็ได้ทำหน้าที่เป็นศาลเตี้ย ในฐานะชายผู้ไร้ความกลัว Daredevil หรืออีกฉายาหนึ่งก็คือปีศาจแห่ง Hell's Kitchen ที่อาชญากรในนิวยอร์กไม่ค่อยกล้าแตะต้องเขาสักเท่าไหร่ แต่ถึงผมพูดงี้เขาก็โดนกระทืบมานักต่อนักแล้ว ผิดกับใน Mcu เพราะที่ผมดูในซีรีส์ She-Hulk กับ Echo แมทดูจะเทพผิดปกติ เพราะมีความเป็นนักกายกรรมมากขึ้น ซึ่งมันก็ควรเป็นอย่างนั้นแหละ คนที่สอง เอลเดน เฮนสัน ในบท Foggy Nelson เพื่อนสนิทสมัยเรียนกฎหมายมาด้วยกัน เขาทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันมาอย่างยาวนาน จนได้เปิดสำนักกฎหมายร่วมกันในชื่อ เนลสันแอนด์เมอร์ด็อก ฟอกกี้มีนิสัยที่มองโลกด้วยความจริง เขามักเป็นคนที่เงินมางานไป ไม่สนว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด นอกจากนี้ยังมีการซื้อของให้ตำรวจ เพื่อเป็นการติดสินบนในการหาข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นณเวลานั้น ส่วนแมทคือตรงกันข้ามเลย เพราะเขามักจะยอมเอาผลไม้จากคนจนที่มาขอให้เขาช่วย มากกว่าจะรับเงินผู้คนรวยที่ไม่สุจริต แต่เอาเข้าจริงๆแล้วแมทก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก เพราะตอนเป็น Daredevil เขาก็ใช้หมัดแทนการติดสินบน เพราะเขาไม่มีตังค์ ซึ่งทั้งสองคนดูเหมือนจะทะเลาะกันหลายต่อหลายรอบ สุดท้ายแล้วฟอกกี้ก็ยอมเพื่อนรักของเขา และทำความดีอยู่เสมอ จนกระทั่งในเวลาต่อมา แมทบาดเจ็บหนัก จนทำให้เขาหมดสภาพ ฟอกกี้มารู้ความจริงว่าเขาคือ Daredevil ศาลเตี้ยในยามราตรีที่เขาเกลียดหน้ามานาน ทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันนิดหน่อย
How many fingers am I holding up?
แต่ด้วยความเป็นเพื่อน ทั้งสองก็คืนดี และหาทางใช้ชีวิตด้วยกันต่อไป ในฐานะทนายความ และศาลเตี้ยผู้ผดุงความยุติธรรม
Why else would I learn it?
I don't know. A girl, maybe?
See?
ในตอนจบของซีซั่นสาม พวกเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อสำนักเป็น Nelson Murdock and Page ซึ่งป้ายนี้ได้ปรากฏตัวในกองถ่ายด้วย คนที่สาม เดโบราแอนโวลในบท Karen Page ในตอนแรกเธอเป็นลูกความที่โดนกล่าวหาว่าฆ่าผู้ชายคนหนึ่ง และได้เข้าไปพัวพันกับบริษัทที่สาวไปถึงมาเฟีย หรือก็คือตัวละครวิลสันฟิตแต่ทุกอย่างก็ดีขึ้น เมื่อคาเรนได้เจอกับทนายความ ที่เพิ่งเป็นได้ไม่กี่ชั่วโมงก่อน อย่างเนลสันและเมอร์ด็อก พูดง่ายๆก็คือ เธอคือลูกความคนแรกของสำนักงานกฎหมายนี้
Time is it?
It's twelve twenty-two A M.
About seven hours.
เวลาผ่านไป คาเรนก็ได้สานสัมพันธ์ จนกลายเป็นเลขาของทั้งคู่ และมีซีนกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อยระหว่างแมทและฟอกกี้ เอาเป็นว่าตัวละครของ Karen Page ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาเยอะ มีครั้งหนึ่งที่เธอถูกมือขวาของฟิตขู่ฆ่า เธอจึงได้คว้าปืนที่พกมา ยิงมือขวาฟิตหลายต่อหลายนัด ทำให้เขาตายคาที่
Miss Page.
มือขวาคนนี้มีชื่อว่าเวสลีย์ เป็นตัวละครที่น่าหมั่นไส้ที่สุดในซีซั่นแรก ซึ่งในซีซั่นสาม เธอก็ได้สารภาพมันกับฟิตโดยตรง ซึ่งทำให้เขาโกรธเธอมาก แต่สุดท้ายแล้ว คาเรนก็รอดปลอดภัย
He died quickly. If you were one, he deserved more.
อันที่จริงแล้วใน comic หัว Born Again หรือก็คือชื่อภาคใหม่นี้ ตัวละคร Karen Page จำเป็นจะต้องตาย และซีนซีซั่นสามก็อิงมาจาก Born Again หลายต่อหลายฉาก ทั้งการที่แมทถูกทำให้ปางตาย และมาพักฟื้นในซีนโบสถ์ หรือซีนที่มีคนตายในโบสถ์ก็อิงมาจาก comic แต่ใน comic จะเป็นคาเรนแทน คนที่สี่ วิลสันเบทอในบท Poindexter หรือ Bullseye อดีตเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่มีอาการทางจิต และเป็นโรค Perfectionist ทุกอย่างต้องเป๊ะ นอกจากนี้เขายังมี skill ที่สุดยอด เพราะทุกการปาหรือทักษะการยิง win rate คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งเขาได้เจอกับวิลสันฟิตและเหมือนว่าจะมีคำสั่งให้ฆ่าเขา ต่อมาฟิตก็โน้มน้าวให้ Poindexter มาทำงานให้กับเขา นั่นก็คือการใส่ร้ายป้ายสี Daredevil ทักษะของเด็กเตอร์สุดยอดก็จริง แต่ต้องมาตกตะลึงเมื่อเจอกับคนที่ทำให้เขารู้จักคำว่าพลาด นั่นก็คือ Daredevil ตัวจริงที่ใส่ชุดกันหนาวเพิ่มเติม ในตอนจบเขาได้รับอาการบาดเจ็บที่หลังอย่างหนัก แผลฉีกน่ากลัวมาก ดูทรงเหมือนจะตายแต่ยังก่อน เพราะในภาพกองถ่ายเขามาในเครื่องแบบทรงโจรที่มีธีมสีน้ำเงินเข้ม ที่จะมีความคล้ายกับชุดใน comic ในยุคหลัง มีความเป็นหน่วยรบมากขึ้น เนื่องด้วยเขาเป็นอดีต เอฟ บี ไอ ส่วนโลโก้แน่นอนว่าแอบใส่ Easter egg ตรงบริเวณคอเล็กน้อย ขาดแค่โลโก้ที่ปาเป้าบนหน้าผากแค่นั้นเอง คนที่ ห้า วินเซนต์ ดี โอโนฟิโอ ในบท Kingpin หรือ Wilson Fisk ถ้าหากใครไม่รู้จักตัวละครตัวนี้ ผมจะเล่าคร่าวๆ ว่า Wilson Fisk เปรียบเสมือนมาเฟียที่มีอิทธิพล และมีเส้นสายทุกที่ภายในเมืองนิวยอร์ก เพราะทั้งตำรวจ หมอ โจร ทนาย ล้วนเป็นพวกเขาทั้งนั้น สรุปคือ Kingpin สามารถใช้เงินซื้อได้ทุกคน ยกเว้น Matt Murdock ทนายตาบอดที่เป็นอริเขา ในซีรีส์ Daredevil เขาเข้าออกคุกเป็นสนามเด็กเล่นเลย เพราะในภาคแรกก็เข้า และต้นซีซั่นสามก็ออกจากคุก และก็เข้าอีกรอบในตอนจบ พอในซีรีส์ Hawkeye ช่วงหลังเหตุการณ์ดีดนิ้ว เขาก็ได้ออกจากคุกมาคุมอำนาจในเมืองอีกครั้ง
Don't leave, Eleanor.
Get away from my mom!
What do you... Really starting to annoy me.
ในเวลาต่อมา Wilson Fisk ก็ถูกลูกสาวบุญธรรม อย่างมายาโลเปส ยิงปืนเข้าตา จนทำให้เขาตาบอด หลังจากนั้น Wilson Fisk ก็ฟื้นตัว และได้เข้ารับสมัครการเป็นนายกรัฐมนตรีของเมืองนิวยอร์ก
Describe their ideal is late in the process, but there's still a window of opportunity. That's what the poll is telling us.
ซึ่งหากแผนทั้งหมดของ เขาสำเร็จ
Could be anybody's race.
มันจะทำให้วงการฮีโร่ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล คนที่ หก จอห์นเบิร์นทัลในบท แฟรงค์ แคสเซิล หรือ The Punisher ในซีรีส์ Daredevil เขาเป็นทหารผ่านศึกที่กลับมาแก้แค้นคนที่ฆ่าล้างโคตรครอบครัวเขา ซึ่งลามไปถึงพวกมาเฟียภายในเมืองนิวยอร์ก และอุดมการณ์ของเขาคือคนชั่วเท่ากับตาย สิ่งนี้เลยไปขัดกับอุดมการณ์ของ Daredevil ซึ่งทำให้เขาทั้งสองต้องห้ำหั่นกันในที่สุด ในเวลาต่อมาทั้งสองคนก็หันมาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนเหตุผลที่เขากลับมาในครั้งนี้ ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของตำรวจภายในเมือง ได้แอบอ้างและใช้โลโก้ประจำตัวของแฟรงค์ ซึ่งทำให้เขาไม่พอใจอย่างมาก นี่เลยเหมือนการจุดสงครามระหว่างทหารคนเดียวกับตำรวจทั้งเมือง แน่นอนว่าคนที่จะมาหยุดยั้งก็คือ Daredevil หรือที่พี่แฟรงค์ติดเรียกว่าเลด คนที่ เจ็ด ไอเลตเซอร่ารับบทเป็นวาเนซ่า มาเรนา ฟิตในซีรีส์เธอเป็นผู้หญิงที่สวย มีลักษณะนิสัยที่สง่าและมีความเย่อหยิ่งเล็กน้อย เธอหลงรักกับวิลสันฟิตตอนที่ฟิตไปซื้อภาพงานอาร์ตของร้านเธอ ในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็ได้รักกัน และหนีตายไปด้วยกัน ในซีซั่นสาม Daredevil ก็มาพังงานแต่งของทั้งสอง เลยมีซีนปะทะกันยกใหญ่ แต่ในท้ายที่สุดแล้วตัวละครของเธอก็กลับมาถ่ายทำโดยมีฉากที่เธอเดินคุยกับวิลสันฟิตด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่าบทของเธอจะมาในรูปแบบไหน เพราะตอนจบ Daredevil ได้ขู่ฆ่าไปหนึ่ง
My guess, my apartment's a bit stark.
แมตช์
I thought maybe some art would warm it up.
I'm going to go out on a limb and assume these guests.
Hope I'm not interrupting. I was nearby.
Not at all. We're just talking about you.
I see.
เกร็ดน่ารู้ ในตอนแรกแซนดีนฮอลจะมารับบทวาเนซ่าแทนเธอ แต่ด้วยความที่ Marvel Studio ตอนนี้ ยึดจักรวาล Netflix เป็น canon ทุกอย่างจึงต้องเหมือนเดิมที่สุด นักแสดงอย่างคุณแซนดีนฮอลจึงต้องโบกมือลาแบบงงๆ แต่คงได้ค่าเสียหาย หรือค่าเสียเวลา หรือไม่แน่อาจจะได้ยื่นข้อเสนอใหม่ เพื่อไปรับบทในอนาคต แต่อาจจะเป็นตัวละครอื่น คนที่ แปด มาการิต้า เลวีวาในบทเฮเธอร์เกนใน comic เธอเป็นเลขาอีกคนหนึ่งของสำนักงานเนลสันแอนด์เมอร์ด็อกในเวลาต่อมาแมทและเกนก็ได้สานสัมพันธ์กันมากขึ้น จนถึงขั้นมีซีนขอแต่งงานเลยทีเดียว เรื่องราวมันก็น่าหดหู่ตรงที่พ่อของเกนได้ปลิดชีพตัวเองด้วยการฆ่าตัวตาย แต่นี่ไม่ใช่รูปแบบปกติ เพราะเขาถูกฆ่าโดย Purple Man หรือ Kilgrave ตัวละครนี้มีความสามารถในการสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้ เพียงแค่เขาพูดเท่านั้น ในเวลาต่อมาหลังจากนั้น เกนก็ได้รู้ความจริงว่าแมทคือ Daredevil เธอจึงตัดสินใจเลิกกับแมทด้วยความโกรธ ในท้ายที่สุดทุกอย่างก็แย่ลง เพราะเธอได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง เนื่องจากอาการซึมเศร้าต่างๆ และรวมถึงอาการติดสุรา ที่จริงเรื่องราวมันก็มีเยอะกว่านี้นะ แต่ภาพรวมก็เท่านี้แหละ ในซีรีส์จริงอาจจะไม่ตาม comic เพราะมันดูจะ dark เกินไป ส่วนภาพในกองถ่ายก็ได้เห็นถึงฉากที่แมทจูบกับเฮเธอร์เกนด้วย นี่ไม่ใช่ว่าเอ็งเพิ่งจูบกับชีฮักไม่ใช่เหรอ เอ็งมีใหม่แล้วเหรอเนี่ย คนที่ เก้า ไมเคิล แกนโดฟินีรับบทเป็นแดเนียลเบต ตัวละครนี้ผมไปหาข้อมูลมาใน comic ผมหาไม่เจอ เลยคาดว่าตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งในข่าวลือที่ผมไปหาข้อมูลมา เขาระบุว่าตัวละครนี้จะดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของนายกเทศมนตรีวิลสันฟิสสรุปก็คือลูกน้องวิลสันฟิสนั่นแหละ มีความเป็นไปได้ว่าฟิสจะเห็นตัวละครนี้เป็นเหมือนตัวเองในอดีต เลยรับเขาเข้ามาทำงาน คนที่ สิบ นิกกี้ เอ็ม เจมในบทคริสตัน แม็กดัฟฟี่ เป็นตัวละครใหม่ที่ไม่เคยปรากฏตัวใน สาม ซีซั่นแรก ใน comic เธอเป็นคนในสำนักงานอัยการเขตนิวยอร์กที่มากุ๊กกิ๊กกับแมทและหลงรักกันในเวลาต่อมา ส่วนภาพในกองถ่าย เธอเป็นคนแรกเลยที่ออกกองคู่กับตัวละครแมทที่มีซีนในศาล แต่ณเวลานี้เรายังไม่ทราบบทบาทของเธอ ว่าจะถูกตัดออกไปเยอะแค่ไหน อย่างแย่ก็คือตัดบทเธอทิ้งไปเลย เพราะเธอน่าจะเป็นตัวละครสำคัญในสี่ตอนแรกที่มาเวลได้สั่งรื้อใหม่หมด คนที่ สิบเอ็ด ฮันเตอร์ ดูฮานในบทมิวศิลปินและฆาตกรต่อเนื่อง ผู้มีอาการทางจิต มักชอบดูถูกคนอื่น เพราะเขารู้สึกว่าเหยื่อของเขาไร้ค่า และจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเขาทำให้พวกคนเหล่านี้กลายเป็นศิลปะเท่านั้น เขาไม่กลัวผู้มีอำนาจ เพราะมิวเคยลักพาตัวผู้พิพากษา และสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหลายคนอย่างมีความสุข ว่ากันว่างานจิตรกรรมบนฝาผนังทั้งหมดถูกวาดด้วยเลือดจากผู้สูญหายกว่าหลายร้อยคน มีคาดการณ์ว่าการกระทำในครั้งนี้ของตัวร้ายอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เขามอง Daredevil เป็นเหมือนแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการปราบพวกคนชั่วภายในเมืองนิวยอร์ก ซึ่งในกองถ่ายเราจะได้เห็นภาพ Kingpin บนฝาผนังอีกด้วย นั่นหมายความว่าเขาอาจจะหมายหัว Kingpin เช่นกัน โดยมิวปรากฏตัวครั้งแรกใน Daredevil Volume ห้า เล่ม สิบเอ็ด ในปี สองพันสิบหก มีความสามารถที่ทำหน้าที่เหมือนกระแสน้ำวนที่สามารถดึงข้อมูลทางประสาทสัมผัสทุกอย่างรอบตัว ซึ่งหมายความว่าเขาจะทำให้ประสาทสัมผัสของ Daredevil นั้นใช้การไม่ได้ หรือพูดให้ถูกก็คือยากที่จะกำหนดเป้าหมายของตัวเขา ส่วนด้านพลังมีมีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ระดับหนึ่ง เพราะเขาสามารถฉีกร่างกายมนุษย์ออกจากกันได้อย่างง่ายดาย คนที่ สิบสอง อิสมาเอล คัช รับบทเป็นเฮกเตอร์ อายาลา หรือไวท์ไทเกอร์ ซึ่งคนที่จะมารับบทคนนี้ตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะ ว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่นอนคือภาพในกองถ่ายมีการปรากฏตัวของตัวละครนี้แล้ว นอกจากนี้ยังมีฉากที่ตำรวจ นายหนึ่ง ผู้ซึ่งสวมชุดลายหัวกะโหลก ใช้ปืนเล็งไปที่ไวท์ไทเกอร์ แล้วทำการเหนี่ยวไกจนพี่เสือขาวนั้นนิ่งไปเลย คาดว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Punisher ต้องออกมาปราบปรามพวกแอบอ้างว่าเป็นเขา หรือนับถือเขาเป็นไอดอลแห่งวงการผู้ผดุงความยุติธรรมนั่นเอง ใน comic ตัวละคร White Tiger นั้นปรากฏตัวครั้งแรกใน Deadly Hand of Kung Fu เล่ม สิบเก้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเป็นพยัคฆ์ขาวเหนือมนุษย์ ได้ด้วยพลังของเครื่องรางพยัคฆ์หยก เครื่องมือพิเศษที่มอบความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้น รวมถึงความเร็ว ความคล่องตัว ความทนทาน และความเชี่ยวชาญในด้านศิลปะการต่อสู้ ในรูปแบบของกังฟู ใน comic ยุคนั้น พยายามจะปั้นพวก Iron Fist ชางชิ และ White Tiger เนื่องมาจากความโด่งดังของบรูซลีในช่วงยุค เจ็ดสิบ คนที่ สิบสาม เจเรมี่ อาร์ลในบท Officer โคนอต หรือก็คือเจ้าหน้าที่หน่วยตำรวจเฉพาะกิจต่อต้านศาลเตี้ย อย่างที่เราเห็นกันว่านอตสวมชุดเกราะกันกระสุน ที่มีตาสัญลักษณ์โลโก้หัวกะโหลก ซึ่งคล้ายกับเสื้อกั๊กของ Punisher แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่อาจจะเป็นการทำเพราะชอบแฟรงค์แคสเซิล หรือในอีกแง่หนึ่งก็คือ พยายามล่อเขาให้ออกมา เพราะวิลสันฟิสผู้ก่อตั้งหน่วยนี้รู้ดีว่าแฟรงค์แคสเซิลเป็นคนยังไง เพราะเคยปะทะกันในคุกมาก่อน และยั่วยุได้ง่าย ในหนังสือการ์ตูนเจ้าหน้าที่โคนอตนั้นเป็นนักสืบของกรมตำรวจนิวยอร์กที่มักชอบดูถูกดูแคลนพวกกลุ่มฮีโร่หรือเหล่าศาลเตี้ย ซึ่งส่วนใหญ่เป็น Daredevil และ Punisher เมื่อวิลสันฟิสได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของนิวยอร์ก และได้สั่งให้ตำรวจนำตัวผู้ต้องขังทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้นอตยังได้รับมอบหมายในการกำจัด Spider-Man ใน comic อีกด้วย ในภาพเบื้องหลังเราจะได้เห็นจอห์นบอนทอลถ่ายกับเอ็กต้าที่รับบทเป็นตำรวจหน่วยปราบปรามศาลเตี้ย คาดว่านี่อาจจะเป็นเหล่าตำรวจที่แฟรงค์ได้สังหารไปจนหมด และทำให้ Daredevil ต้องเข้ามาห้ามในที่สุด อย่างที่เรารู้กันว่าเรื่องราวของ Daredevil Born Again นั้นจะไม่ได้จบเพียงเท่านี้ แต่ทุกสิ่งในเรื่องนี้จะนำพาไปยังหนัง Spider-Man ภาค สี่ ของทอม ฮอลแลนด์ที่น่าจะดีลกันเรียบร้อยแล้ว ว่าจะดำเนินเนื้อเรื่องในรูปแบบเดียวกัน อารมณ์ประมาณติดดินหน่อย ไม่มีอะไรที่ทะลุมิติ multiverse เหมือนภาคก่อน แต่จะมีสเกลที่ใหญ่ขึ้น ด้วยนักแสดงที่ขนกันมาระดับเดียวกันกับหนังกัปตันอเมริกา Civil War ต่างกันแค่ตัวละครที่มา จะไม่ใช่พวกพลังระดับ cosmic หรือเวอร์วัง มั่นใจได้แน่นอนว่าหน่วย Anti Vigilante Task Force ต้องหมายหัวฮีโร่ชื่อดังได้แก่ Daredevil ฮีโร่ตาบอดผู้มีพลังในการรับรู้สิ่งรอบด้านเหนือมนุษย์ Spider-Man ไอ้แมงมุมผู้โดดเดี่ยวที่คนทั้งเมืองไม่รู้ว่าภายใต้หน้ากากนั้นเขาคือใคร The Punisher คนธรรมดาที่สูญเสียทั้งครอบครัวและใช้ความแค้นในการถล่มทั้งกองทัพ Ant-Man หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อ Spider-Man มีความสามารถในการย่อและขยายร่างโดยใช้อานุภาพของแฮงค์พิม ฮอกอาย เคทบิชอป เด็กสาวผู้สืบทอดของคลินต์บาร์ตัน เธอมีทักษะในการใช้ธนูที่เหนือชั้นกว่าคนปกติ Echo มายาโลเปส ผู้พิการทางกายแต่ไม่พิการทางใจ เธอมีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ เนื่องจากบรรพบุรุษของเธอได้รับพลังมาจากชนเผ่าลึกลับในตำนาน เจสสิก้าโจน นักสืบสาว ที่เมาเหล้าไปวันๆ มีความสามารถที่เหมือนกับผู้ใช้พลังพิเศษทั่วไป คือความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ และกระโดดสูง อาจจะสูงถึงขั้นบินได้เลยก็ว่าได้ ลุคเคส จากอดีตนักโทษสู่ราชาแห่งย่านฮาเลม ผู้มีความสามารถในการฟันแทงไม่เข้า และมีพละกำลังเหนือมนุษย์กว่าปกติหลายเท่าตัว และคนสุดท้าย Iron Fist แดนนี่แลนด์ ลูกคุณหนูที่บังเอิญไปเครื่องบินตกแถวเทือกเขา และทำให้เขาต้องหลุดเข้าไปในเมืองลึกลับ นามว่าคุนลุน หลังจากนั้นหลายปี เขาก็ได้รับพลังในการใช้กำปั้นเหล็กของมังกร หรือเรียกว่า The Immortal Iron Fist แค่จินตนาการทุกตัวละครที่จะโผล่มาก็สนุกแล้ว แต่ทั้งนี้ตัวละครเหล่านี้ก็ยังเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือซีรีส์ Marvel ที่ทำโดย Netflix นั้น นับรวมเข้าจักรวาล Mcu แล้ว ผมนี่หวังลึกๆนะว่าในอนาคตจะมีพวก Agent of ชีลด์ หลุดเข้ามาบ้าง อาจจะหวังไกลเกินไป ตอนนี้เราได้เห็น Daredevil กับ Spider-Man ร่วมจอกันผมก็ว่าถือว่าเป็นบุญแล้วแหละ และก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปสรุปตัวละครและเรื่องราวของ Daredevil Born Again ถ้าจุดไหนผิดไปก็บอกกันมาได้ ส่วนเรื่องเสียงพากย์ที่อาจจะขัดใจบางคนหรืออาจจะหลายคน ผมอยากบอกว่าทำใจเถอะ เสียงผมก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าจะแก้คงต้องตายเกิดใหม่
I am dead inside.
ไม่ก็มีห้องแอร์ที่ดีๆ ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ในเร็วๆนี้แน่นอน ผมช่อง Marvel Cinematic Station ขอตัวลาไปก่อน
What the hell was that?
See you around, Red.